นาทีทองนะครับของน้องออนิวนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงนาทีทองของสาย ออนิวนะครับ สาย isuzu All New นะครับ ใครหาอยู่นะครับ บอกได้เลยวันนี้นะครับ ที่นี่นะครับมีให้เลือกเฉพาะน้องออนิวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆมีให้เลือกมากกว่านะครับ 50 คันนะครับ เฉพาะ All New ปี 2020 นะครับ อยากได้ตัวไหนบอกเลย ชั่วโมงนี้นาทีทองจริง ๆ ราคาบอกได้เลย กระจายนะครับลดให้กระจายแถมดอกเบี้ยพิเศษให้อีกนะครับ ขอ สายทำกินประวัติดีนะครับ มาเลย วัยรุ่นสร้างตัวทั้งหลายที่ประวัติดีนะครับ ที่รู้ตัวประวัติดีนะครับ มีผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนมอไซค์ผ่อนบัตรเครดิต หรือผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ปรึกษาได้เลย สายน้องออนิววันนี้บอกได้เลย รับกันเต็มๆนะครับ เพราะว่าเฮียลดให้กระจายนะครับ อยากได้คันไหน บอกดูจากคลิปนี้แคปไปเลย แคปคลิปนี้ส่งเข้ามาเลย ใครเห็นในคลิปนี้บอกได้เลย มีรายการพิเศษที่จะได้เพียบนะครับ ไล่ไปเลยตั้งแต่ บัตรเติมน้ำมันนะครับ เสื้อนะครับ แก้วน้ำหอม โอ้โห เยอะแยะเต็มเตไปหมดเลยพูดบรรยายไม่ครบแน่นอนนะครับ ใครหาอยู่รีบเลย เดี๋ยวเฮียพาไปดูคร่าวๆว่ามีตัวไหนบ้าง แบบนี้นะครับตัว M Highlander ก็ถือว่าเป็นตัวสุดของ Isuzu โฉมปัจจุบันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัว M นะครับหายากนะครับ ราคาป้ายแดงบอกเลยลิฟโลกมาวันนี้อยู่ที่นี่ถูกกว่าป้ายแดงคันนี้บอกเลย ถูกกว่าป้ายแดงแถวๆนะครับ400,000นะครับ ใครจะซื้อป้ายแดง ดูคันนี้ก่อนบอกเลย รับประกันไม่มีผิดหวังแน่นอน มาคันนี้ก็โฉมเดียวกันแต่เป็นตัว Z สวยๆ แบบนี้ใครหาอยู่นะครับ สายทำกินนะครับ ชอบยกสูงชอบลุยชอบ นั่งได้หลายคนนะครับ เป็น4ประตูก็ต้องสไตล์นี้ นี่คันนี้บอกเลย สายลุยนะครับ หลวงจู้ไล่อ้อยไล่มันนะครับ หรือว่าคนที่เอาไปลุยนะครับ คันนี้เป็น 4 wheel Auto 4 นะครับ Auto 4 ตัว M สุดของสาย Isuzu นะครับ ใครหาอยู่รีบมาดูมีคันเดียวเพราะว่าตัวนี้หายากมาก รถป้ายแดงนะครับ ตัวนี้ต้องมี1.3 ล้าน ตัวนี้ต้องมี1.3 ล้าน จำผิดไหมไม่น่าจำผิดนะ1.2 ล้านกว่าตัวนี้ต้องมี1.2 ล้านกว่า ใครหาอยู่นะครับ รีบเลยมาวันนี้นะครับ บอกเลย800,000กว่า
สุดยอดเลยหลวนเพี้ย
โอ้โห บอกถูกป้ายแดง400,000นะครับ สายทำกินทั้งหลายมาลุยกัน คันนี้ X Series ลำเดียวที่เป็นออโต้4ประตูตัวสูงนะครับ ใครหาอยู่รีบเลย ไมล์น้อยมาก คันนี้ก็ไมล์น้อย คันที่เป็น V-Cross ออโต้นะครับ ไมล์ 70,000 60,000 60,000 ไปๆ 70,000 มาคันนี้สายซิ่ง ต้องมาดูเลยสายซิ่งคันนี้ มีเป็น X Series นะครับโฉมปัจจุบันนะครับ ปี 22.23 ด้วย แล้วก็เป็น 4 ประตูตัวเตี้ย โอ้โห ออกไปไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่เท่าไหร่
14,000
ไม่ 14,000คันนี้ไม่ 14,000บอกแล้วถ้าเกิด All New ต้องที่นี่นะครับ มาลำนี้ คันนี้บอกได้เลยเบิ้ลตัดสับระเบิดแน่นอนสายซิ่ง สายดัน ก็ต้องมาจัดคันนี้ที่เป็น 4 ประตู มาคันนี้ก็ 4 ประตูเตี้ย คันนี้มีฝาคาร์บอน มีวัดบูทมีเบาะบายสีแดง มี Defi โอ้โห ครบครบห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงเบิ้ลตัดสับระเบิดแน่นอน ใครหาอยู่รีบเลย คันนี้ของแต่งเยอะมากนะ ไว้ตามไปดูคันนี้เฮียมีรีวิวให้ดูอยู่ของแต่งเพียบคันนี้นะครับ ทั้งเบิ้ลตัดสับระเบิดฟันดำฟันไม่ดำนะครับ มาคันนี้ควันไม่ดำนะครับคันนี้เป็นตัว S ฟันไม่ดำ4ประตู แต่ว่ามีทรงใครหาอยู่คันนี้ผ่อนเบายังก็แคป ที่สุดนะครับของ All New นะครับ วันนี้มาเจอกันที่เอลโตคาใครหาอยู่มาเลย เงื่อนไขพิเศษแน่นอนไล่กันตั้งแต่ดอกเบี้ยของแถมโปรโมชั่น บอกได้เลย ชั่วโมงนี้เป็นนาทีทองของสาย isuzu นะครับ ใครหาอยู่ที่เอลโตคาเท่านั้นนะครับ สวยครบจบที่เราทักมาปรึกษาได้นะครับ เรื่องการออกรถเรื่องประวัตินะครับ แบบนี้ออกได้ไหมนะครับทำงานแบบนี้ออกได้ไหมอายุงานกี่เดือนออกได้หรือไม่ได้นะครับ ทักแชทมาคุยกันเฮียตอบให้ทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ สวยครบจบที่เราอยากได้อะไรขอให้บอก นอกจากสเปคที่เป็นแบบนี้แล้ว อยากได้ฝากระโปรง อยากได้ท่ออยาก remap อยากอะไรเรารับจบให้หมดนะครับสำหรับสาย isuzu วันนี้เฮียไปก่อน อยากรู้อะไรถามมาตอบให้ไม่ต้องกลัวไม่มีค่าใช้จ่าย 6 บาทออกรถได้เลย สวัสดีครับ